มูลนิธิ เอส ซี จี นะคะมอบโอกาสทางการศึกษาด้วยทุนการศึกษาปีละกว่า ห้าสิบ ล้านบาทสำหรับน้องๆที่มีความตั้งใจเรียนแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จนจบปริญญาตรีนะคะ เพื่อสร้างคนดีและคนเก่งแก่สังคมค่ะ มูลนิธิ เอส ซี จี เป็นองค์กรสาธารณกุศลที่มีพันธกิจในการพัฒนาคน มุ่งมั่นให้ความสำคัญด้านการศึกษา โดยมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ในแต่ละปีมีเยาวชนรับทุนไม่ต่ำกว่า สี่พัน คน ด้วยมูลค่าปีละกว่า ห้าสิบ ล้านบาท โดยทุนนี้เป็นทุนให้เปล่า ไม่มีภาระผูกพันต้องใช้คืน ทั้งนี้เยาวชนที่จะได้รับทุนต้องผ่านกฎเกณฑ์ตามที่มูลนิธิกำหนดไว้ค่ะ ด้านนายการตระกูลหุน ประธานมูลนิธิ เอส ซี จี กล่าวว่า การศึกษาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการนำเยาวชนก้าวไปสู่ความสำเร็จ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่การศึกษาจะทำให้คนเท่าเทียมกัน โครงการนี้เป็นการช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรม ตรงจุดและยั่งยืน ในการให้โอกาสทางการศึกษา สร้างคนคุณภาพให้กับสังคม ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบสาม ปี มีเยาวชนสำเร็จการศึกษากว่า หกหมื่น คนค่ะ สำหรับการจัดงาน เอส ซี จี Foundation Family Day มีการเดินสายพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์จากรุ่นพี่ และมีการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียนทุนทั้ง สี่ ภาคด้วยค่ะ